GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก สวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกคนนะคะเราชาว GuSu Land ค่ะในช่วงค่ำคืนวันที่ 16 ตุลาคมส่งความสุขไปยังทุกคนด้วยนะคะที่กำลังติดตามรับชมอยู่ขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นเราติดตามเรื่องราวของหวังอี้ป๋อก่อนเลยนะคะสำหรับในช่วงของวันนี้เรียกได้ว่ามีอีเวนต์แบบไม่เว้นแต่ละวันจริงๆมีกิจกรรมตลอดมีงานทำตลอดบางคนบอกว่าโหทำงานเหมือนติดหนี้เลยเนี่ยหวังอี้ป๋องานเยอะมากจริงๆและในช่วงของเช้าวันนี้หวังอี้ป๋อเดินทางไปที่ฉางชุนอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นะคะมีแฟนๆไปรอรับแบบเยอะมากๆฉางชุนนะคะเป็นเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของมณฑลจีหลินนะคะในประเทศจีนตั้งอยู่ใจกลางที่ราบที่ชื่อว่าซ่งเหลียวและฉางชุนก็เป็นเมืองหลวงและเป็นเมืองเอกของมณฑลนี้ด้วยนะคะมณฑลจีหลินอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนหวังอี้ป๋อเดินทางไปถ่ายทำโฆษณาของ Audi นั่นเองแฟนๆก็ทั้งรับทั้งส่งกันเลยนะคะอย่างที่เราเห็นอยู่ทั้งไปทั้งกลับนะคะหนาแน่นอบอุ่นตะโกนเรียกแบบหวังอี้ป๋อหวังอี้ป๋อ จะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะเห็นเพียงแค่รถทีมงานของหวังอี้ป๋อเนี่ยก็ดีใจแล้วหวังอี้ป๋อเดินทางไปถ่ายทำโฆษณาของ Audi นะคะทางด้านของ Art Director คุณแดเนียลนะคะก็มีการเปิดเผยแล้วก็ถ่ายคลิปนี้ค่ะบนเสี่ยวหงชูบอกว่าหวังอี้ป๋อเนี่ยเป็นคนที่แบบน่ารักมากเป็นคน nice มากทำไมถึงได้เป็นคน nice แบบนี้และเขาก็ไม่มีความตื่นเต้นวิตกกังวลอะไรเลยตอนที่เขากำลังขับรถแข่งคือเป็นรถสปอร์ตค่ะ G3 ที่มีความเร็ว200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากพี่น้อง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละเราได้เห็นภาพนี้นะคะจากคุณดานิเอลนะคะซึ่งเป็น Art Director ของทางด้าน Audi เราก็จะมารอดูโฆษณาแบบเต็มๆไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้หวังอี้ป๋อนั้นถ่ายทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหวังอี้ป๋อก็เดินทางกลับปักกิ่งแล้วนะคะส่วนในช่วงของวันพรุ่งนี้ไปงานต่อนะคะเป็นงานของทางด้านโวกค่ะเป็นงานกาล่าจัดขึ้นที่เซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีนเป็นเมืองที่มีความสวยงามนะคะแล้วก็เศรษฐกิจคึกคักมากๆงานที่หวังอี้ป๋อจะไปนะคะก็มีการถ่ายทอดสดด้วยทาง Tencent นะคะแอปพลิเคชันของ Tencent จะมีไลฟ์ค่ะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 16:30 น.ที่จีนเนี่ยจะเป็น 17:30 น.ที่ไทยก็ 16:30 น.ตอนช่วงบ่ายนั่นเอง เราสามารถที่จะติดตามรับชมได้แบบง่ายๆทางด้านของ Vogue ก็มีประกาศออกมาด้วยนะคะว่าสวัสดีทุกคนสำหรับเทศกาลพลังแฟชั่นของ Vogue ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 17 ตุลาคมก็เป็นแบบงานส่วนตัวดังนั้นเนี่ยถ้าหากอยากจะรับประสบการณ์ที่ดีเนี่ยรับชมทางออนไลน์ดีกว่ากิจกรรมการตลาดก็ติดตามเปิดสาธารณะให้เข้าชมฟรีและเพื่อให้งานเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่นก็อยากจะให้คนที่แบบว่าไปอยู่บริเวณงานเนี่ยคำนึงถึงความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยต่างๆแล้วเขาก็บอกเลยนะคะว่าไม่ให้ตะโกนส่งเสียงเชียร์อะไรใดๆทั้งสิ้น อันนี้จะห้ามได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เขาก็บอกมาแล้วนะคะเนี่ยจากทางด้านของ Vogue แล้ว Vogue ค่ะก็โพสต์ภาพนี้ของหวังอี้ป๋อด้วย เราก็เพิ่งจะมีโอกาสได้เห็นนะสำหรับใบนี้เป็น certificate นะคะใบรับรองการปีนเขาครั้งแรกของหวังอี้ป๋อปีนได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นใบรับรองที่ออกให้กับหวังอี้ป๋อค่ะ โดย YSCA สืบเนื่องจากรายการนะคะ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อนั่นเองของ Discovery Channel Asia เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของหวังอี้ป๋อนะคะ ซึ่งเราก็ภาคภูมิใจไปด้วยจริงๆ เราขอแสดงความดีใจกับหวังอี้ป๋อและทีมงานด้วยนะคะ ทีมผลิตค่ะ ซีรีส์เรื่อง Wall of Faith หรือว่าสมรภูมิแห่งศรัทธา ตอนนี้ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best TV Drama สำหรับรางวัล Golden Eagle Awards ครั้งที่ 32 หวังอี้ป๋อบทบาทเว่ยรั่วไหล ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ เราก็จะมารอลุ้นไปด้วยกันขอให้ได้รับรางวัล เป็นซีรีส์ที่เราประทับใจมากๆ และเราก็รักเว่ยรั่วไหลมากด้วยจริงๆ แสดงออกมาได้ไม่มีที่ตินะคะหวังอี้ป๋อสำหรับการแสดงซีรีส์เรื่องนี้ ผลงานคุณภาพที่แฟนๆนั้นลืมไม่ลงอีกเรื่องหนึ่งเลย เรามาที่งานนี้กันนะคะสำหรับสมรภูมิแห่งศรัทธา Asian Television Awards ค่ะ ครั้งที่ 29 งานจัดขึ้นที่อินโดนีเซียนะคะ จะประกาศผลกันในช่วงวันที่ 29-30 เดือนหน้านี้เดือนพฤศจิกายน เราขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าผลงานของหวังอี้ป๋อเนี่ยทั้ง 2 งานเลยก็ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารอบสุดท้ายสำหรับนะคะการประกาศผลรางวัลโทรทัศน์แห่งเอเชีย ครั้งที่ 29 ผลงานของหวังอี้ป๋อนะคะที่ได้เข้าชิงก็คือมี Best Drama Series คือเรื่องสมรภูมิแห่งศรัทธา หรือว่า Wall of Faith รางวัล Best Entertainment คือจากงานโอลิมปิกที่เซี่ยงไฮ้ที่หวังอี้ป๋อร้องเพลงเพลงนี้ Vibrant เซี่ยงไฮ้เป็นการแสดงที่สุดแสนจะยอดเยี่ยมและประทับใจ เราก็มารอลุ้นผลไปด้วยกันนะคะ วันที่ 29 และ 30 นี้งานจัดขึ้นที่อินโดนีเซียสำหรับ Asian Television Awards ครั้งที่ 29 สิ้นสุดการรอคอยนะคะ เราจะได้เห็นหวังอี้ป๋อในสนามแข่งแล้วนะคะ ในช่วงของสุดสัปดาห์นี้ที่จูไห่ ในช่วงเมื่อวานนะอีวิสุก็ปล่อยโลโก้นี้ออกมา ในช่วงระยะเวลานี้พอดี มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากหวังอี้ป๋อนั้นจะลงแข่ง นี่คือหมายเลข 85 นะคะแล้วมีงูเขียวอยู่บนนี้ด้วย เป็นงูเขียวหางไหมเขาบอกว่าคดเคี้ยวแล้วก็วนเวียนตลอดทาง แต่มักจะวิ่งขึ้นไปด้วยทัศนคติที่กล้าหาญและเคลื่อนไหวสีเขียว แปลงร่างเป็นอีวิสุใหม่ จับมือกับหวังอี้ป๋อแล้วสร้างโลโก้ใหม่ หมายเลข 85 งูเขียวหางไหมเขาบอกว่าสร้างขึ้นมาเพราะว่าความรักและด้วยความรักที่เต็มไปด้วยความรัก งูเขียวหางไหม้จะเปิดตัวเร็วๆนี้ แน่นอนโปรดติดตาม เป็นโลโก้สีเขียวดำ มีสีขาวมานิดหน่อย ที่สนามจูไห่สุดสัปดาห์นี้นะคะจูไห่ International Circuit Timetable ตารางอีเวนต์และตารางการแข่งขันนั้นออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ในช่วงวันที่ 18 นะคะวันศุกร์ก็จะเป็นการซ้อม และส่วนช่วงวันที่ 19 นะคะก็จะเริ่มแข่งในรอบคัดเลือก นอกเหนือจากนั้นค่ะช่วงของวันอาทิตย์ก็จะเป็นการแข่งขันรอบที่ 2 แล้วก็จะมีพิธีมอบรางวัลกันด้วยเรารอติดตามหวังอี้ป๋อไปด้วยกันนะคะสำหรับการแข่งรถในรายการแรกสำหรับรถยนต์ค่ะ GT Sprint Challenge ที่สนามจูไห่ International Circuit เราส่งท้ายข่าวของหวังอี้ป๋อในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะที่โฆษณาของ Banana In เมื่อวานในช่วงเวลา 8:41 น.นะคะหวังอี้ป๋อก็อัพโฆษณานี้ความยาว 53 วินาทีและช่วงเวลาที่แวมอัดเสียงอยู่นี้ผ่านไปวันหนึ่งนะคะยอดวิวที่ 29 ล้านวิว up คนกดไลค์มากกว่า 1 ล้านไลค์นะคะคอมเมนต์มากกว่า 160,000 up แล้วก็กดแชร์มากกว่า 1 ล้านเอาเข้าไปเยอะมากๆ เราส่งความคิดถึงเซียวจ้านด้วยนะคะรวมถึงเรื่องราวของการทำงานค่ะส่งกำลังใจให้ด้วย Fighting และวันนี้ค่ะ account เว็บของเซียวจ้านและเซียวจ้านสตูดิโอนะคะยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรขอบคุณแบรนด์ลีนิงด้วยนะคะที่ส่งเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาของเซียวจ้านนะคะในฐานะของ Global Brand Ambassador ให้เราได้เห็นกันถึงแม้จะสั้นๆก็ดีใจและเซียวจ้านก็บอกด้วยนะคะว่าสวมใส่ลีนิงในช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะให้ทั้งความอบอุ่นแล้วก็ดูมีสไตล์และเซียวจ้านสตูดิโอช่วงเมื่อวานนี้ในโตยินนะคะมีอัปเดตด้วยค่ะสำหรับการร่วมเป็นสักขีพยานกับ Global Brand Ambassador เซียวจ้านเป็นพลังเทคโนโลยีใหม่ในการดูแลเส้นผมของ L'Oreal Pro นั่นเองเป็นการซ่อมแซมผมใน1นาทีนะคะที่เรียบลื่นยาวนานแบบ72ชั่วโมงเลยขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะคะเรื่องราวข่าวคราวของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะไว้มาขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเราก็เป็นกำลังใจให้ทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะสำหรับเรื่องราวการทำงานและขอให้พี่น้องทุกคนดูแลรักษาสุขภาพเพราะว่ากำลังจะเปลี่ยนจากหน้าฝนเข้าสู่หน้าหนาวแล้วขอทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงและขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ